สวัสดีค่ะ แฟนเพจวุฒิสภาและเพจ Senate Media Society สื่อดิจิทัลวุฒิสภาไทย รายการคนไทยหัวใจประชาธิปไตยวันนี้ค่ะ เราจะไปคุยกับทางด้านของคุณชาติชายเหลืองเจริญ ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยบ้านนอกชุมชนบ้านจำรุงนะคะ อยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะ ที่มหาวิทยาลัยบ้านนอกนี้นะคะ เป็นอย่างไรเราไปคุยกับคุณชาติชายเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ พี่ชาติชายคะอยากจะให้เล่าถึงความเป็นมาก่อนนะคะว่าในการมาเปิดเป็นมหาวิทยาลัยบ้านนอกชุมชนบ้านจำรุงอะค่ะมีที่มาที่ไปยังไงคะ
พวกเราเป็นชาวบ้านครับ
อืมค่ะ
เมื่อสัก10 กว่าปีก่อนเนี่ย พวกเราก็มี แนวคิดเรื่องกระบวนการพัฒนาที่อยากจะทำให้พวกเราเนี่ยสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน
ค่ะอืม
เราก็เลยไปใช้เครื่องมือที่ในหลวงมอบให้กับคนไทยทั้งประเทศที่เรียกว่าปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมาปรับใช้โดยเน้น
อืม ค่ะ
กระบวนการรวมตัวของคนในพื้นที่
อืม
เน้นเรื่องการรวมกลุ่ม
ค่ะ
ปรากฏว่ากลุ่มกิจกรรมก็ค่อยๆงอกงามขึ้นเรื่อยๆครับ
อืม
มีหลายกลุ่มกิจกรรมมากขึ้นมากขึ้น เราก็เลยคิดว่าเราน่าจะมีพื้นที่กลาง
อา
ขององค์กรน่ะของชาวบ้านน่ะ
ค่ะ
เป็นพื้นที่กลางที่เป็นชาวบ้านไม่ใช่เป็นพื้นที่กลางของใครอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม อืมค่ะ
ก็เลยว่างั้นเรามารวมกันอยู่ที่นี่เถอะ
อา
แล้วก็เลยใช้ชื่อว่ามหาวิทยาลัยบ้านนอก
ค่ะ อืม
ก็ที่มาที่ไปอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
มีเจตนาว่าเราอยากให้ ให้ชาวบ้านน่ะ โดยเฉพาะกลุ่มกิจกรรมต่างๆ มีเวลาได้คุยกัน มีพื้นที่ในการพบปะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันน่ะ
อืม
มันก็ค่อยๆงอกงามมาได้เรื่อยๆครับ
ค่ะในช่วงต้องถามก่อนว่าในพื้นที่นะคะของบ้านจำรุงนะคะซึ่งอยู่ที่ตำบลเนินฆ้อใช่ไหมคะเดิมนี่ก็คือทำการเกษตรอยู่แล้ว เป็นเกษตรกรกันอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พวกเราเป็นเกษตรกรทั้งหมดนะครับ
อืม ค่ะ
อาชีพหลักๆ เราเป็นสวนยางพารา
อ๋อปลูกยางพาราค่ะ
สวนผลไม้ สวนผลไม้
อืม
แล้วก็มีทำนากับประมงชายฝั่งนิดหน่อยครับ
อืมค่ะ แล้วในการเป็นการมารวมกลุ่มอย่างที่พี่ชาติชายเล่าให้ฟังเนี่ยพี่ชาติชายนี่เป็นตัวตั้งตัวตีไปดึงชาวบ้านมารวมกลุ่มกันใช่ไหมคะเป็นผู้ก่อตั้ง
เราไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับ เราช่วยกันหลายๆคนครับ
อา อ๋อคือคนที่เห็นตรงกันน่ะนะคะมีความคิดเหมือนกัน
ใช่
อืมค่ะ
เราก็เน้นการมีส่วนร่วมอ่ะชวนกันคุยคุยไปคุยมามันก็เลยตั้งหลักได้ครับ
อาค่ะ
เพราะว่าเราจะมีการพูดคุยกัน เป็นประจำอ่ะคุยกันบ่อยมากแล้วก็ระบบมันก็เลยค่อยๆเดินครับ
อืม อา
จากวงพูดคุยจากวงพูดคุยพอตัวกิจกรรมมันเดิน ก็กลับมาคุยกันอีกว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ อืม
มีความก้าวหน้าไปถึงไหนแล้ว
ค่ะ
มันก็เลยค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆครับ
อาแล้วในศูนย์กลางที่เป็นมหาวิทยาลัยบ้านนอกชุมชนที่บ้านจำรุงอะค่ะ มันมีอะไรให้เรียนรู้บ้างคะในมหาวิทยาลัยตรงนี้ค่ะ
เรื่องหลักๆนี่ก็เป็นเรื่องของการรวมกลุ่มเพื่อให้เกิดการพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืนในแบบฉบับชาวบ้านครับ
อืม ค่ะอา
ก็จะมีผู้คนเนี่ยแวะมาเยี่ยมเยียนเรียนรู้ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเราเนี่ยทุกวันอยู่แล้วครับ
ค่ะ อืม
ก็คล้ายๆอย่างนั้น เรื่องที่สองที่เราทำก็คือเรื่องของการทำ
ค่ะ
เกษตรอินทรีย์แบบครบวงจรน่ะ
อ๋อค่ะ
ก็มีผู้คนแวะมาดูว่าเราทำเรื่องไม้สามอย่างประโยชน์สี่อย่างเราทำยังไง
ค่ะอา
การจัดแปลงพืชผสมผสานแล้วมันได้ผลจริงไหมอะไรเงี้ย
อืม
เรื่องต่อมาที่คนเขาชอบมาดูเราก็เรื่องของการทำเรื่องกลุ่มอาชีพอ่ะ
ค่ะ
ว่าเรารวมตัวกันแล้วเราสร้างอาชีพจากเดิม
อืม
ของเดิมๆที่ผลิตอย่างเดียวเนี่ยแล้วมาแปรรูป แล้วก็มีความหลากหลายของตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยพวกเรารวมกันยังไงทำกันแบบไหน
อืมค่ะ
คิดความรู้อะไรบ้างเนี่ย แล้วต่อมาเราก็มาชวนกันทำเรื่องตลาด
ค่ะอ้อ
พอทำเรื่องตลาดก็ค้าเองขายเองคุยกันเองกินกันเองซื้อกันเอง
ค่ะ อา อา
ต่อมาก็มีคนแวะมาซื้ออย่างเงี้ยระบบตลาดก็ค่อยๆไป
อืมค่ะ
แล้วทีหลังเราก็มาทำเรื่องท่องเที่ยวครับ คนก็แวะมาเรียนรู้ว่า
ค่ะ
เวลาที่ทำเรื่องท่องเที่ยวชุมชนให้ยั่งยืนน่ะ ทำแบบไหน
อืม ค่ะ
ชาวบ้านที่นี่ทำไมถึงทำได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ประมาณนี้ครับ
โอ้เรียกว่ามีหลายกิจกรรมหลายโครงการเลยนะคะอยากจะให้ เล่าในรายละเอียดของแต่ละโครงการเลยอย่างเช่นเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยรวมตัวกันทำยังไงคะในชุมชนเนี่ยรวมกันที่มหาวิทยาลัยบ้านนอกหรือว่าต่างคนต่างทำแต่ว่าอาศัยว่าเป็นรวมกลุ่มกันอะคะตรงนี้
ก็เรื่องหลักๆคือการรวมกลุ่มกันทำเกษตรอินทรีย์โดยชวนคนที่ มีบุคลิกความชอบเรื่องเกษตรอินทรีย์
อืม อืม
ชอบเหมือนกันเนี่ยมาคุยกัน
ค่ะ
แล้วก็ไปแยกย้ายกันทำแปลงใครแปลงมัน
อ๋อค่ะ
แล้วเราก็มีพื้นที่กลางที่มหาวิทยาลัยบ้านนอกเนี่ยนะครับมีพื้นที่อยู่10 ไร่
อืม
เราก็ปรับพื้นที่ของเราเนี่ยให้เป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างปลูกไม้ยืนต้น
อืม
ปลูกไม้กินได้ปลูกไม้โตเร็วปลูกไม้ผลทั้งหลายเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็ตัวเกษตรก็ค่อยๆเติบโตมาได้เรื่อยๆแล้วก็
อืม
เมื่อเรามีพืชอาหารเยอะแล้วเนี่ยเราก็ขยับ จากพืชเกษตรที่สมาชิกมีอยู่แล้วคือเมื่อสัก10 กว่าปีก่อนเนี่ยมันมี ข้อเท็จจริงเรื่องหนึ่งก็คือว่าผลผลิตจากเกษตรอินทรีย์มันขายยาก
อาราคามันแพงนะคะ
ไม่ใช่ราคาแพง <laughs> มันไม่มีคนซื้อ
เหรอคะ ทำไมคะเอ๊ะมันก็ดูเกษตรอินทรีย์ก็ปลอดภัยนะคะอืม
คือ คือว่า คนบ้านนอกไม่ค่อยสนใจเรื่องพวกนี้
อ๋อค่ะอา
เราก็เลยบอกเอ้ยถ้างั้นเราเอาผลผลิตที่มีอยู่แล้วเนี่ยที่เราช่วยกันทำแล้วเนี่ยมาแปรรูปเถอะ
อืมค่ะ
ช่วงนั้นเราก็เลยแปรรูปเป็นอาหารท้องถิ่นน่ะ
ค่ะ
แล้วก็นำวัตถุดิบจากเกษตรอินทรีย์มาแปรรูปซึ่งต่อมามันก็เติบโตมาเรื่อยๆครับ
ค่ะ
แล้วก็ชวนคนมากินอะไรเงี้ยระบบมันก็ค่อยๆมา
อืม
แล้วก็พอถึงไอ้อะไรช่วงเวลาไหนที่สินค้ามันราคาถูก เราก็เลยแปรรูปเพื่อทำให้ชีวิตเกษตรกรแบบเรามีความมั่นคงได้ด้วยตัวเราอะโดยไม่ต้องรอรัฐบาลเท่านั้นเองครับ
อืม ค่ะ ค่ะตอนนี้เนี่ยแปรรูปที่ออกมาเนี่ยมีผลผลิตเนี่ยโดยกลุ่มเนี่ยมีอะไรบ้างอะคะ
ก็ไล่เลี้ยงตั้งแต่ทุเรียน
ทุเรียนอาค่ะ
ทอดทุเรียนกวน
ค่ะ
ขนุนอบแห้งขนุนทอด
อืม ค่ะ
กล้วยกรอบแก้ว
อ๋อ
เผือกก็มีเป็นระยะระยะตามฤดูกาล
ค่ะ
เงาะก็อาจจะมีบ้างตามฤดูกาลมังคุด
อืม
ก็ตามฤดูกาลว่าปีไหนมันถูกมากก็กวนอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
อันนี้ก็ตัวหลักๆนะครับที่มีอยู่โดย
ค่ะ
คือมีอยู่ทุกวันแล้วก็แปรรูปกะปิน้ำปลา
อืมค่ะ
ของจากทะเลกุ้งแห้งปลาเค็มพวกนี้นะ
ค่ะอย่างงี้เนี่ยในด้านของการตลาดน่ะค่ะ เรา ขายยังไงบ้างแต่เดิมเนี่ยนะคะ10ปีที่แล้วที่ทำแรกๆอาจจะเป็นตลาดในชุมชนแต่ว่าในปัจจุบันในช่วงของโควิดเนี่ยค่ะที่การค้าการขายออนไลน์เนี่ยเข้ามาทางกลุ่มได้มีการปรับตัวตรงนี้ยังไงไหมคะ
ก็มีคนแวะมาซื้อทุกวันอยู่แล้วครับ
อ้อเหรอคะค่ะ
เพราะว่าคนก็พอรู้จักเรา แล้วก็รู้ว่าเราพวกเราอ่ะได้ทำเรื่องนี้กันมาอย่างต่อเนื่อง
อืม ค่ะอา
แล้วก็คนรู้จักก็บอกปากต่อปากแล้วก็เติบโตมาได้เรื่อยๆครับ
อืม ค่ะ
ตลาดเราก็ไม่ได้มีข้อติดขัดอะไรครับตลาดเรายังไปได้เรื่อยๆครับครับ
อ๋อ ค่ะตลาดนี่คือที่ตั้งอยู่ที่มหาวิทยาลัยชุมชนบ้านนอกหรือว่าเป็นตลาดไปส่งขายที่ไหนอะคะ
ทั้งสองส่วนครับมีที่นี่ด้วย
รวม
แล้วก็มีลูกค้า
ค่ะ
ที่พอรู้จักเราแล้วซื้อไปแล้วมาเที่ยวแล้วซื้อไปแล้วติดใจ
อา
ก็สั่งออนไลน์มาครับ
อ๋อ ค่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าประจำนะคะที่เคยมาซื้อมาแล้วด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์ แล้วก็การแปรรูปนะคะ
ครับ
เรื่องต่อมาค่ะ ในการเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเรียนรู้เนี่ยของชุมชนน่ะค่ะ ตรงนี้เราทำดำเนินการยังไงบ้างอะคะ
พอเราทำเรื่องผลิตได้แล้ว ทำเรื่องการแปรรูปได้แล้ว ทำเรื่องการตลาดเล็กๆน้อยๆได้แล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็เริ่มมีคนสนใจ
อืม
แวะมาท่องเที่ยวมาเรียนรู้คือระยองมันเป็นเมืองท่องเที่ยวอยู่แล้วไง
ค่ะ ใช่ค่ะ
พอคนมาเที่ยวระยองก็เลยบอกเอ้ยไหนไปดูหน่อยที่มันมีใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรบ้าง
อืม
คนก็เลยค่อยๆรู้จัก
ค่ะ
พอคนรู้จักแล้วเราก็เลยจัดรูปแบบ
อา
การจัดการท่องเที่ยวโดยชุมชนให้มันลงเนื้อลงตัวแล้วเหมาะกับวิถีเราอ่ะ
ค่ะ อา
เราก็เลยจัดองค์ประกอบมีศูนย์ประสานงานอยู่ที่มหาวิทยาลัยบ้านนอกศูนย์ประสานงานเรื่องการท่องเที่ยว
อา ค่ะอา
แล้วก็จัดแปลงให้มันดูสวยงามพานักท่องเที่ยวไปชมชิมผลไม้ จัด
อืม
บุฟเฟ่ผลไม้เพื่อตอบสนองนักท่องเที่ยว
อืม ค่ะ
ทำอาหารปลอดภัยที่เป็นอาหารพื้นบ้านเพื่อรองรับนักท่องเที่ยว
อืม
จัดพื้นที่ขายสินค้าให้นักท่องเที่ยวได้มีโอกาสได้ซื้อ
อืม ค่ะ
รวมแล้วก็รวมกลุ่มกันทำโฮมสเตย์
ค่ะ
ให้นักท่องเที่ยวมาพักเนี่ยมันก็ค่อยๆจัดองค์ประกอบ
อา
แล้วพอมีนักท่องเที่ยวมาก็สนใจเรื่องไหนเราก็มีรถรางบริการพาไปเที่ยว ดูงานของเราเองหรืออาจจะไปดูนอกเขตงานของเราที่เป็นคือเราอาจจะอยู่ใกล้ทะเลด้วยเราอาจจะได้เปรียบตรงนั้นครับ
อืม อ้อ อยู่ใกล้ทะเลด้วยนะคะ ค่ะ
ไม่ไกลนะครับ
ค่ะ อย่างไปท่องเที่ยว 1 วันเนี่ย ก็จะได้ทำกิจกรรมอย่างที่พี่ชาติชายบอกครบเลยใช่ไหมคะ
อ๋อแล้วแต่
อ๋อ ก็จัดเป็นแพ็กเกจได้ว่าเป็น 1 วัน หรือว่าจะมีเป็นโฮมสเตย์ด้วยนะคะ
เราก็มีแบบนี้ประจำอยู่แล้วครับ
อ๋อ ค่ะ อย่างงี้เนี่ยราคาแพ็กเกจเนี่ยถ้าเข้าไปราคาเท่าไรคะอยู่ที่
หัวหนึ่งก็เริ่มต้นที่ กินอยู่กับเราสองมื้อสามมื้อมาพักด้วย
ค่ะอืม
มาเป็นกรุ๊ปเนี่ยโดยค่าเฉลี่ยหัวอยู่ประมาณ2,000 บาทนะครับ
อืม ไม่แพงเลยนะคะ ค่ะ
ครับเพราะว่าเขาได้เรียนรู้ด้วยไง
ค่ะ
ครับ
อ๋อ แล้วตอนนี้เนี่ย ในช่วงของสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเนี่ย ชุมชนมีผลกระทบอะไรบ้างไหมคะในพื้นที่
ก็มีบ้างแต่น้อยครับเพราะว่า
อืม
กลุ่มคนที่มาเนี่ยส่วนใหญ่ในฤดูท่องเที่ยวเนี่ย ถ้าไม่ใช่เป็นหน่วยงานเพราะว่าเขาห้ามหน่วยงานเดินทางก็ยัง
อา
มีพวก ครอบครัวที่เป็นส่วนตัว
ค่ะ อืม
ก็มาเป็นระยะระยะครับก็ยังมีมาเรื่อยๆครับ
ค่ะ แต่ว่าในเรื่องของชุมชนของพื้นที่เองเนี่ยก็ไม่ค่อยเดือดร้อน
มันก็
เพราะว่าก็ปลูกผักกินเอง มีอาหารของตัวเองใช่ไหมคะ ดู
มันก็มีอยู่แล้วส่วนหนึ่งแต่ว่ามันไม่ได้เดือดร้อนแบบคนเมืองอ่ะ
อืม อา ค่ะ
เพราะว่าเรา คือคนบ้านนี้มันก็มีข้าวปลาอาหารสมบูรณ์อยู่แล้วครับ
อืมค่ะ
ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมีโควิดแล้วก็ คือบรรยากาศแบบบ้านนอกเนี่ยมันไม่ได้มีผลกระทบกับโควิดแบบคนเมืองไม่รู้อธิบายยังไง
<chuckles> ค่ะ นะคะเหมือนต่างกันเลยนะคะ ค่ะ
มันไม่เหมือนกันอ่ะ
อืม ค่ะ เห็นทราบว่าตอนนี้เนี่ยกิจกรรมในกลุ่มเนี่ยมีมากกว่า 40 กลุ่มเลยเหรอคะ
ครับ
ที่มารวมตัว อ๋อ นอกจากการ มันแบ่งเป็นกลุ่มยังไงบ้างอะคะ นอก เมื่อ
คือ
นอกจากเมื่อสักครู่ที่เล่าไปแล้วเรื่องของการแปรรูปผลิตภัณฑ์ และกลุ่มที่เหลือเนี่ยมีตัวอย่างอะไรอีกบ้างอะคะ
คือเราเนี่ยเราอยู่ตำบลเนินค้อเนี่ยตำบลเนินค้อมันมีความเป็นพิเศษคือ
อืม
มันเป็นหมู่บ้านอยู่9หมู่บ้านใน9หมู่บ้านเนี่ยมันมีพื้นที่3หมู่บ้านที่อยู่ริมทะเล
อืม ค่ะ อืม
วิถีชีวิตชาวเลก็หนึ่งวิถีชีวิตแล้วก็มี3หมู่บ้านที่อยู่ในพื้นที่ที่เป็นรอยต่อระหว่างน้ำจืดกับน้ำเค็มเราเรียกว่าพื้นที่น้ำกร่อยอ่ะ
อา ค่ะ
สัก3หมู่บ้านแล้วก็เป็นพื้นที่น้ำจืด3หมู่บ้านไอ้บุคลิกของคนเนี่ยภายใต้วิถีของตัวเองมันก็เลยหลากหลายไปด้วย
อืม อืมค่ะ
ไอ้กลุ่มกิจกรรมมันก็เลยหลากหลายตามไปด้วย
อ๋อค่ะ
มันเรื่องของเรื่องเป็นอย่างนั้นมันเป็นที่สภาพพื้นที่เราอ่ะ
อืม อืม
ทีนี้ไอ้กลุ่มกิจกรรมที่มันหลากหลายเราก็คนในมันเป็นตำบลเล็กๆอ่ะคนก็รู้จักกันหมดอ่ะ
อืมค่ะ
เราก็เลยชวนกันมาว่ามาทำเรื่องนั้นเรื่องนี้ร่วมกันไหมอะไรเงี้ย
อืม
ก็
แต่
ชาวบ้านก็ว่าดีๆก็มาทำกันอย่างเงี้ยครับ
โอ้โฮ แต่ 9 หมู่บ้านนี่คือแบบรู้จักกันหมดเลยนะคะ ทั้งในตำบลที่แบ่งเป็นกลุ่มตรงนี้ ค่ะ
คือบ้านนอกมันคนมันรู้จักอ่ะมันรู้จัก
อืม
มันไม่ใช่ใหญ่โตแบบในเมืองอ่ะคนก็รู้จั
อา
กโคตรเหง้ากันรู้จัก
อา ค่ะ
บรรพบุรุษกันอย่างเงี้ยครับ
อืม แล้ว อย่างกลุ่มคนที่อยู่ใกล้ทะเลก็จะผลิตในเรื่องของอาหารทะเลถูกไหมคะ แล้วกลุ่มน้ำกร่อยก็จะเป็นผลิต
ใช่ อยู่ในคลอง
อีกส่วนหนึ่งนะคะ
ใช่
ค่ะ
หากินในคลอง
อ๋อ ค่ะ และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นน้ำจืดนี่เขาทำอะไรอะคะในกลุ่มนี้ตัวอย่าง
สวนยางพาราสวนผลไม้
สวนยาง อ๋อ สวนยางพารา ผลไม้อ๋อ
ครับ
ก็จะแบ่งตามพื้นที่อย่างงี้นะคะ
ก็มีทำนาบ้างนิดหน่อยแล้วก็มีไปหากินริมทะเลบ้างอะไรเงี้ย
อืม อืม ค่ะ พี่ชาติชายคะ ในการทำงานร่วมกับคนเยอะ ๆ อะค่ะ มีอุปสรรคหรือว่ามีปัญหาอะไรบ้างไหมคะ?
ก็ไม่มีคือชาวบ้านเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะชาวบ้านมันรู้จักกันอ่ะ
อา ค่ะ
ก็คุยกันไปทำกันไปคุยกันไปทำกันไปอ่ะ
อืม
มันก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ชวนคนที่พอคุยกันพอเข้าอกเข้าใจกันมาร่วมมาก่อวอร์ดอ่ะ
ค่ะเออ
มาตั้งหลักอ่ะ
ค่ะ
ปัญหาก็เลยไม่มีครับ
ค่ะ ถามถึงตัวของพี่ชาติชายเองนะคะว่า เดิมนี่ก็เป็นเกษตรกรใช่ไหมคะ แล้วมา
ครับ
การมาตั้งเป็น มหาวิทยาลัยชาวบ้านตรงเนี้ยค่ะ เรามีตำแหน่งหรือว่าทำงานด้านไหนมาก่อนนะคะ ถึงมา ได้มาพูดคุยกับชาวบ้าน แล้วก็มารวมตัวกันน่ะ ตรงเนี้ยค่ะ
ก็เราคือคนบ้านนอกเนี่ยมัน ก็รู้จักกันส่วนตัวผมเองผมเป็นเกษตรกร
อืมค่ะ
ก็มีที่ทำสวนยางพารากับสวนผลไม้นิดหน่อย
ค่ะ
แล้วก็
มีเป็นแบบตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านหรือว่าไป
อ๋อผม
อสมอะไรอย่างงี้ไหมคะ
เมื่อ10 กว่าปีก่อนผมเคยเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่สมัยหนึ่งครับ
อ๋อค่ะอา
ก็คนก็พอรู้จักอยู่
อืมค่ะ
ครับ
แล้วปัจจุบันนี่คือก็ทำเกษตรแล้วก็ เป็นมหาวิทยาลัยบ้านนอกนะคะเป็นประธานหรือว่ายังไงอะคะ
ของเราก็เป็นแหล่งเรียนรู้พอหลังจากหมดวาระผู้ใหญ่บ้านแล้วเนี่ย
ในปัจจุบัน เป็นแหล่งเรียนรู้อืม อืม
ช่วงเวลานั้นมันมีกฎหมายหนึ่งฉบับเรียกว่าพระราชบัญญัติสภาองค์กรชุมชน
อาค่ะ
พอเรามีกฎหมายฉบับนี้แล้วเนี่ยเราก็เลยใช้กฎหมายฉบับนี้
อืม
แล้วก็ใช้ บทบาทของสภาองค์กรชุมชนตำบลเนินฆ้อเป็นตัวเคลื่อนงานผมก็สวมบทบาทเป็นประธานสภาองค์กรชุมชนซึ่งเป็นองค์กรชาวบ้านนะครับไม่ใช่องค์กรรัฐ
ค่ะ อา ค่ะอา
ก็ไอ้บทบาท มันก็เป็นบทบาทตามกฎหมายแต่เวลาที่ทำงานก็ทำแบบเดิมครับ
อืมค่ะ แต่เพียงให้มีทำงานเนี่ยภายใต้มีกฎหมายที่รองรับนะคะตรงนี้เนี่ยอยากให้พี่ชาติชัย เล่าให้ฟังอะค่ะว่าในการเริ่มต้นทำงานน่ะเผื่อเป็นประสบการณ์ให้กลุ่มอื่นๆน่ะค่ะที่กำลังเริ่มต้นหรือว่ากำลังจะเริ่มแบบจับกลุ่มกันน่ะค่ะมันต้องมีหัวใจสำคัญในการทำงานเนี่ยที่จะทำงานรวมกลุ่มกันน่ะ มีข้อแนะนำไหมคะ
ก็เราต้องมีความเชื่อที่แข็งแรงอ่ะ
ค่ะ
พวกเราก็เริ่มต้นที่ความเชื่อคืองานของเกษตรกรของที่นี่เราก็เริ่มต้นด้วยการใช้เครื่องมือ
อืม
ที่ในหลวงมอบให้เราแล้วอ่ะที่เรียกว่าปรัชญา
ค่ะ ค่ะ
เศรษฐกิจพอเพียง3คำอ่ะปรัชญามันให้น้ำหนักเรื่องความเชื่อก่อน
อืม อืม
เมื่อเราก็ต้องเชื่อว่าเราทำได้เราไม่ต้องรอใคร เรา
อืม
คุยกันบ่อยๆเดี๋ยวก็ได้ความรู้เราคุยกันบ่อยๆเดี๋ยวก็เกิดการระดมทุน
อืม
คือชุดความเชื่อที่จะเดินบนเส้นทางของในหลวงต้องเป็นชุดความเชื่อที่แข็งแรงอ่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะค่อยๆขยับความเชื่อที่แข็งแรงอ่ะ ไปสู่ตัวกิจกรรมที่พี่น้องเราถนัดอ่ะ
อืม อา
พี่น้องเราถนัดเรื่องไหนก็ทำเรื่องนั้น
ค่ะ อืม
แล้วเมื่อพี่น้องเราได้ทำเรื่องที่เขาถนัดแล้วไอ้ตัวกลุ่มก้อนก็แข็งแรงแล้วเราถึงค่อยๆ ชวนกลุ่มก้อนทั้งหลายอ่ะมาคุยกันเพื่อกำหนดทิศทางร่วมกันเนี่ยระบบมันก็ค่อยๆมาแบบนี้ครับ
อืม อืม ค่ะ
ตัวเราเริ่มที่ความเชื่อที่แข็งแรง
อืม
ชักชวนพรรคพวกกันมาทำเรื่องที่ตัวเองถนัด
กิจกรรมที่ถนัดอาค่ะ
ใช่แล้วเมื่อได้หลายๆกลุ่มหลายๆก้อนแล้วก็ชวนกันมาร้อยกันเป็นเครือข่าย
ค่ะ
เพื่อสร้างพลังจากตัวเองขึ้นไป
อืม
เพื่อให้เราสามารถพึ่งพาตนเองได้แล้วลดภาระรัฐบาลเพราะเรารู้แล้วรัฐบาลแย่รัฐบาลไม่มีตังค์
อืม
เราก็ต้องพึ่งตนเองอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยแล้วก็ใช้เครื่องมือของในหลวงอาศัยความศรัทธาและเชื่อมั่นต่อแนวทางของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนี่เป็นแนวทางสำคัญครับ
ค่ะ อา อืม ค่ะ อย่างบางที่เนี่ยบอกว่ามีความเชื่อแล้วว่ามีหลายตัวอย่างแล้วแหละแต่จะ เรียกว่าพัฒนาจากความเชื่ออะค่ะให้เป็นกิจกรรมรูปแบบการดำเนินการเนี่ยมันต้องมีขั้นตอนยังไงอะคะที่จะต้องแบบเอ๊ะจะทำกิจกรรมอะไรกันดีเนี่ยมีข้อแนะนำไหมคะ
ก็คุยกันบ่อยๆคุยกับคนรู้เรื่องก่อน
ค่ะอืม อืมต้องไปดูงานศึกษาดูงานอา
คนไหนที่ ไอ้คนไหนที่คุยไม่รู้เรื่องอย่าเพิ่งมาคุย
<chuckles> ค่ะ
คุยกับคนที่คุยรู้เรื่องก่อนว่า
เออ
เราจะพาชีวิตพวกเราไปสู่เป้าหมายแบบนี้จะไปกันไหม
อา ค่ะ
แล้วถ้ามันคุยรู้เรื่องมันคุยไปคุยมาเดี๋ยวมันก็ระดมสมองเดี๋ยวความรู้มันก็งอกงามเองอ่ะ
อืม
แต่ว่าตัวแกนหลักอ่ะตัวแกนสำคัญนี่ก็ต้องแม่นยำมีชุดความเชื่อที่แข็งแรงซึ่งเราก็
ค่ะ อืม
ต้องหาผู้ก่อการดีสักหน่อยอ่ะผู้ก่อการร้ายสักพวกหนึ่ง
อา <chuckles> เป็นยังไงคะผู้ก่อการดีแบบหมายถึงว่าคนที่แบบมีความเชื่อเหมือนกันอย่างที่บอกใช่ไหมคะต้องมีความรู้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
ดู
ไอ้ความรู้มันมีอยู่แล้วชาวบ้านมีความรู้ดีอยู่
อืมค่ะ
แต่ว่าความเชื่อมันอาจจะไม่ค่อยแข็งแรงนะ ก็ต้องคุยกันบ่อยๆครับ
อืม ค่ะ แล้วตอนนี้เนี่ยจากเมื่อ10ปีที่แล้วมาถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะ พื้นที่หรือว่าชุมชนเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงไปในการรวมกลุ่มเนี่ยที่เห็นได้ชัดเจนน่ะค่ะมีอะไรบ้างอะคะ
ตัวคุณภาพชีวิตของผู้คนโดยรวมๆเนี่ยดีขึ้น
ค่ะอืม
มีพื้นที่กลางอย่างมหาวิทยาลัยบ้านนอกนี่เป็นพื้นที่ที่ทำให้ทุกคนสามารถเข้าถึงและมาจัดกิจกรรมร่วมกันได้อย่างเป็นประจำสม่ำเสมอ
อืม ค่ะอา
เราเห็นความก้าวหน้าของวิธีคิดของผู้คนที่มีความก้าวหน้าทางความคิดเรื่องการพึ่งพาตนเอง ส่วนตัวกิจกรรมแต่ละกิจกรรมเนี่ยก็มีความก้าวหน้า
อืม ค่ะ
ในทุกๆกิจกรรมที่เขาทำเช่นกิจกรรมเกษตรก็เติบโตไปได้เรื่อยๆ เกษตรไอ้กิจกรรมท่องเที่ยวก็ยังโตไปได้เรื่อยๆกิจกรรม
อืมค่ะ
สินค้าชุมชนนี่ก็โตอย่างระเบิดเถิดเทิงแล้วอันนี้ก็ไป
อา เหรอคะ อันนี้สินค้าชุมชนนี่มีภายใต้แบรนด์หรือว่ายี่ห้ออะไรไหมคะ
ก็แบรนด์เราก็แบรนด์มหาวิทยาลัยบ้านนอกเนี่ยครับ
อ๋อก็ใช้แบรนด์นี้เลยนะคะอืม ค่ะ ถ้าคนที่สนใจเนี่ยอยากจะไปเยี่ยมชมหรือว่าเข้าไปดูก่อนว่าเอ๊ะ ที่มหาวิทยาลัยบ้านนอกเนี่ยจะได้เรียนรู้อะไรเนี่ยเข้าไปชมใน เพจเฟซบุ๊กหรือว่ามีช่องทางไหนที่จะติดต่อสื่อสารได้บ้างคะ
ของเราแล้วก็มีเบอร์โทรเบอร์นี้แหละเป็นเบอร์หลักก่อน
อ๋อค่ะ
เพราะว่าบางทีต้องค่อยๆคุยกันก่อนบางทีเราไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรกันแน่
อืม อาค่ะ
แล้วเราก็เอาเนื้อหาไปฝากไว้ ในเว็บไซต์บ้าง
ค่ะ
ในเพจบ้างเว็บไซต์เราก็จะชื่อเว็บไซต์บ้านจำรุง .org อ่ะ
บ้านจำรุง
.org เป็น
.org นะคะอา
ภาษาอังกฤษแล้วก็ เพจก็จะมีเพจ ชาติชายเหลืองเจริญนะครับซึ่งเราก็
อืม
ก็อาจจะลงบ้างเป็นระยะระยะครับ
ค่ะ
ครับประมาณนั้น
ค่ะพี่ชาติชายอีกคำถามหนึ่งค่ะในส่วนของชุมชนที่ทำเนี่ย เรามีการส่งต่อไม้ให้กับคนรุ่นต่อๆไปด้วยไหมคะจากรุ่นที่เป็นแบบจะอายุ40-50มีลงไปสู่รุ่นเยาวชนอะไรบ้างไหมคะที่เราวางเอาไว้อะค่ะ
<coughs> คือตัวผู้คนนี่มันหลากหลายอยู่แล้วครับ
อ๋อค่ะ
เราไม่ได้ถึงกับตั้งตัวเป็นผู้รู้เป็นผู้สอนอ่ะว่าเราก็ชวนกันมาทำงานร่วมกันไม่ว่าเด็กไม่ว่าคนโตมันเป็นพื้นที่กลางอยู่แล้ว
อืม อ๋อใครก็ได้นะคะอายุเท่าไรก็ได้
มันเกิด กระบวนการเรียนรู้โดยตัวมันเองอยู่แล้ว
อืมค่ะ
เวลาที่เราคุยกันเนี่ยมันไม่ได้จำกัดว่าคนเล็กคนโต
ค่ะ
เพียงแค่มันเป็นวงไปแล้วไง
อืม
มันเป็นวงพูดคุยไปแล้วคือเรามีภาษาเราอ่ะเราบอกทำให้ดีดีกว่าสอนอ่ะ
อา
เป็นตัวอย่างที่ดีทำให้ดูอยู่เห็นเป็นให้สัมผัสเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็รู้อยู่แล้ว
อืม
ก็พวกลูกหลานเราทั้งนั้นแหละไม่ได้เด็ก
ถ้า อ๋อก็ลูกหลานเนาะอ๋อในชุมชนมีส่วนร่วมหมดทุกคนนะคะ
ไม่ทุกคนบางคนก็ไม่ได้ร่วมตรงนี้
บางคน อืม
แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ร่วมอ่ะครับ
ค่ะ อย่างงี้เนี่ยถ้าคนต่างพื้นที่หรือว่านักท่องเที่ยวเนี่ย ไปเที่ยวนี่ก็เข้าไปได้เลยทุกวันไหมคะที่มหาวิทยาลัยบ้านนอกหรือต้องโทรแจ้งไปก่อน
ได้ ไม่ต้องมาได้ทุกวัน
ไม่ต้องเลยเข้าไปได้เลยนะคะ
เอาสะดวก เอาเขาสะดวกเป็นหลักสะดวกมาตอนไหนก็ได้เอาสะดวก
อืม ค่ะ อาค่ะได้นะคะถ้าใครสนใจนี่ก็เข้าไปเยี่ยมชมได้หรือว่าจะโทรสอบถามไปที่พี่ชาติชายก่อนเพราะว่า
อ่า
ถ้าเข้าไป search ใน กูเกิลเนี่ยพอ search ชื่อพี่ชาติชายนะคะแล้วก็เหลืองเจริญเนี่ยชาติชายเหลืองเจริญก็จะขึ้นมาเยอะมากเลยในส่วนของข้อมูลนะคะทั้งเรื่องของข้อมูลมหาวิทยาลัยบ้านนอกแล้วก็ในเรื่องของเบอร์ติดต่อด้วยถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูได้เลยค่ะ
ครับ
ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะพี่ชาติชายคะที่มาพูดคุยแล้วก็ให้ข้อมูลดีๆด้วยนะคะ
ครับยินดีครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ ดีครับ